บาทเด้อค่ะ ยอดก็คืออยู่ 34,000 เท่าใด
97 บาท
97 097 นะคะ
ครับ 097
ลงท้ายด้วย 097 นะคะ 34097 แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
34097 ห้าหลักห้าตัวเนาะค่ะ ค่ะ <coughs> บัดนี้ก็ FC เนาะค่ะ ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ รายชื่อรายเสียงทางนัชชาเนาะค่ะ มีบนรายชื่อ <laughs> ค่ะ เพิ่นฝากเนาะค่ะ เพิ่นฝากให้นัชชา นัชชากับแม่นาคน้อย เดี๋ยวหากระเป๋ากันเริ่มบาด อันนี้ของนาคน้อยเนาะค่ะ หลายผู้หลายคน ของนาคน้อยอีก 200 อ่ะ อันนี้ของนาคน้อย อันนี้ของน้อง <laughs> โอ้ย อย่าเฮ็ดหกแม่นละ ของน้องหญิง 300 เนาะค่ะ ของน้องหญิง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องหญิง 300 บัดนี้ก็คืออันนี้ของคุณวัฒนา จิตตชัยเนาะค่ะ ถวายปู่ 10,000 บาท นัชชา 1,000 บาท นาคน้อย 1,000 บาทนะคะ
จานก็แน่
อันนี้อ่ะ คนละ 1,000 เด้อ ไม่ต้องทอน ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ว่าคุณวัฒนานะคะ อันนี้ของนัชชา
จานให้หน่อย
สาธุค่ะ นี่ล่ะค่ะ รายชื่อเด้อค่ะ หลายผู้หลายคนนี่แหละค่ะ บ่สามารถสิอ่านได้เนาะค่ะ <laughs> มีแต่ปู่เราเอารวดเดียวเลยค่ะ <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ บางเทื่อบางทีก็ว่าเป็นหยังคือบ่ได้อ่านชื่อนะคะ
มันหลายนะครับเนาะ
เฮ็ดจั่งใดปู่ก็รับรู้ค่ะ เฮาทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เฮาทำบุญจั่งใดเพิ่นก็รับรู้คือเก่าล่ะค่ะ อันนี้มีหยังแด่เอามานะ ซุมใดอันมีติ๊บน่ะแม่ครูก็สิได้อ่านให้เนาะค่ะ
เพิ่นร่วมบุญร่วมทานผม 1,000
ค่ะ นางนงเยาว์ คุณแม่นงเยาว์เนาะค่ะ สุขโนนจาน พร้อมครอบครัวเนาะค่ะ ถวายปู่ 10,000 บาท นัชชา 500 นาคน้อย 500 แล้วก็ร่วมทำโรงทานกับวันเนาะค่ะ
ครับ
คนละ 500 แม่นบ่ เอาแลกปันกันเด้อ
ฉีกแบ่งครึ่ง
ฉีกแบ่งครึ่ง
ปันครึ่งกันก็ได้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะ คุณแม่นงเยาว์เนาะค่ะเนาะ ฝากมาทั้งวันทั้งเอกเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ ค่ะ
โอ้
แล้วบัดนี้แม่ครูมีข่าวดีเด้อค่ะ บัดข่าวดี <laughs> มื้อนี้วันที่ 19 แม่นบ่คะ
ครับผม
วันที่ 19 ปู่ให้ไปเอาน้ำไปก็ 19 แผงแม่นบ่พ่อใหญ่ยิ้ม
ครับผม
แล้วบัดนี้ทะเบียนรถแม่ครูตั้งแต่โดนแล้วนะคะ ให้ว่าคู่ อันรถคู่ทุกข์คู่ยากแม่ครูเนาะค่ะ เพิ่งจะได้ประมูลได้เนาะค่ะ เบอร์มาคือวันที่ 19 นี่แหละค่ะ นานฟ้าหลาปี หลายฟ้าหลาปีนี่เด้อค่ะ นี่เด้อ เลขสิริมงคลนะคะ
อืม
สวยบ่ค่ะ
อืม
สวย
ในวันที่19เด้อค่ะเด้อนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเคยออกเนาะค่ะ รถคันนี้ยามใดสิได้ไปต่อพรบหรือว่าต่ออีหยังนี่ค่ะสิออกตลอดค่ะ
ปีที่แล้วออกสามตัวเลย
แต่ว่า รับพิจารณานะคะ6161ค่ะกับมื้อนี้วันที่19พอดีได้มื้อนี้เนาะค่ะได้ป้ายมื้อนี้ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยเนาะค่ะนี่เด้อค่ะเด้อ บ่ได้เบิ่งยาก บ่ต้อง
ตัวบักใหญ่เลยครับผม
เตรียมปากกาเลยค่ะพี่น้อง
บ่
FC เตรียมปากกาจดไว้เลยค่ะ
<laughs> ตัวบักใหญ่
ค่ะได้แล้วเนาะค่ะได้แล้วโอ้ทะเบียนสวยงามเนาะค่ะป้ายก็สีสดใสสีเขียวงามเนาะค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะ หาได้รางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะ <laughs> เอามาให้
อืม
FC เบิ่งเพราะว่าก็สิว่ามื้อวานปู่ให้แม่ครูไปหยิบเนาะค่ะให้ไปหยิบ90แล้วก็16เนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางที่เนาะเฮาซื้อคักหลายคิดเบิ่งเด้อ FC 19กับ16งวดก่อนนะคะ แต่ว่าเฮาซื้อคักแต่ปู่แล้วก็ให้ระวัง6เนาะค่ะงวดก่อน ค่ะเพิ่นก็บอก90นำคือเก่ามันก็ อวยหัวเป็น6006เนาะค่ะ งวดนี้ก็คือเก่าเด้ค่ะ970หรือ790เนาะ790กับ97แม่นบ่วัน
ค่ะ
ไปว่าอยู่วัดโนนจำปาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อวนหน้าวนหลังอยู่นี่ล่ะเรื่อง
เดี๋ยวมาหน่อย
แม่ครูอันนี้ก็มีค่ะ
57 เนาะค่ะ
แป๊บนึง
เจ้าของ
เอา
อะไร
มีค่ะมี
ดูอ่านเบิ่งโค้ง <laughs> โครงการคนละครึ่งเนาะค่ะของถวายปู่ชีพขาวสร้างแดนนรกสวรรค์โอ้โครงการคนละครึ่งมีตีปลอมเดี๋ยวแม่ครูเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
มีตีพร้อมค่ะมีตี
ให้แม่ครู 2,100 บาทให้วัน500ให้นางน้อย 200 เนาะค่ะ
นั่งหน่อย นั่งหน่อยอาจารย์มาจัน
ของวันเอาไปเนี่ย
ย่างข้าวเหนียวค่ะ
ของวัน500เนาะของนาคน้อย
ค่ะแตงโม อันนี้
เดี๋ยว เนี่ยสิไล่ให้ทีละคนเด้อค่ะใจเย็นเพราะว่า
อันนี้จะเป็น
สายบุญปู่เยอะเนาะค่ะอันนี้ก็คือ ของวัน500ค่ะอันนี้ของวัน 500 ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้นาคน้อย 2 เนาะค่ะแม่ครูได้หลายก็มูได้
ขอบคุณค่ะ
2,100 สาธุ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เด้อ
ครับสาธุสาธุไปนำกัน
คุณแม่นิตยาไขวารีเนาะค่ะถวายปู่
ค่ะ รวมอาหารนี่คือ
23,000แม่นบ่วัน
ค่ะ
ค่ะ
23,357ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับสาธุสาธุ
คุณ
อันนี้ก็
หลายๆเนาะค่ะ
ไปนำกันนะครับเนาะ
อันนี้ก็มี
ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเทีละจานกันค่ะ
ค่ะ
หลายจานครับ
เพราะว่าหลายคนเนาะค่ะโครงการคนละครึ่งเพิ่นสัญญากับปู่เพิ่นเว้ากับปู่เพิ่นสำเร็จนะคะ
<laughs> ครับผม
เพิ่นปู่บ่ได้บังคับเด้อค่ะการทำบุญแล้วแต่เฮาจะคือการเสนอมาเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ณฤมลสถาอุ่นเนาะค่ะร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณและถวายอาหารปู่ให้แม่ครู500ให้วัน500นาคน้อย200เนาะค่ะ อันนี้แม่นบ่
แล้วก็มีแกงถายีนแตงโมราชา
โอ้มีเยี่ยมมีนะจ้าโอ้คนเขียนย่อ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ครูเบิ่งค่ะก่อนสิหลงเลยบัด
อืม
คู่ละ 200 ของวัน
ถวายเขียนนะ ถวายถวาย
เออ
500
ค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ แจกทิปก่อนค่ะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นฝากมา
ต้นข้างเลย
เอา อันนี้แตงโมกับยิ้มคนละสองเนาะค่ะ
ครับผม สาธุ สาธุนะครับเด้อ
ของ
แบ่งกันนะคะ
คุณแม่นฤมลนะคะ ญาติๆ กันเด้อ ไปเฮียนเดียวกัน <laughs> นางนาคน้อยสอง
เป็นค่ะ
ค่ะ อันนี้
นัชชาค่ะ
นัชชา เอาลืมนัชชา นัชชาสอง วัน 500 แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ วัน 500 เนาะค่ะ
สร้าง
นี่ล่ะ เพิ่นมีน้ำใจเนาะค่ะ เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ได้สู่ผู้สู่คนพร้อมทั้งของแม่ครูเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลาย เพิ่นก็ถวายปู่มา 13,000 เนาะค่ะ สาธุ เป็นจังบุญจังคุณเนาะค่ะ
ร่วม
ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมันจังสิแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะค่ะ ซึ่งทางช่องยิ้มแล้วก็แตงโมเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนบ่สามารถสิอ่านชื่อได้ครบทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังดอก
ครับ
เพราะว่าปู่จั่งใดเพิ่นก็รับรู้ แต่เฮาอยู่ต่างประเทศ เฮาอธิษฐานเพิ่นก็ยังรู้ แล้วก็ไปหา ไปบอกเขาในฝันก็มี เพิ่นว่าไปบอกในฝันเพิ่นก็เป็นผู้โชคดีเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้าง อันนี้คือเพิ่นสำเร็จนะคะ คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ แต่ว่าคันว่าบ่เชื่อมันเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็น เฮ็ดให้ได้ค่ะ มันก็เลยเกิดนะคะ คือแม่ครูอยู่ปัจจุบันนี่ล่ะค่ะ คือเฮาศรัทธานะคะ เฮาแต่งตามที่ปู่บอก แม่ครูก็เพิ่นให้ไปเฮ็ดไส ไปสร้างไส ไปถวายไส แม่ครูก็เฮ็ดตามปู่เด้อค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ระบุด้วยตัวเองบ่ได้เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ สำหรับที่บางเทื่อบางทีผู้ลางคนก็ว่าคือบ่ไปวัดนั้นวัดนี้ ห่าลางเทื่อมันก็แล้วแต่ปู่เพิ่นสั่งเนาะค่ะ มันเป็นอันนั้นของปู่ คือว่าล่ะ เฮาเฮ็ดตามเพิ่นก็บ่อยากผิดเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าในวันที่ 29 เนาะค่ะ สายบุญ เอฟซี หลายผู้หลายคนฟังข่าวดีเด้อค่ะ วันที่ 29 เนาะค่ะ ปู่บอกให้ครูว่าจังซี่เนาะค่ะ ร่วมถวายต้นผ้าป่านะคะ ต้นเงินนะคะ ที่หอปู่ชีผ้าขาว พร้อมทั้งกลองยาวนะคะ กลองยาว มีนางรำพร้อมขบวนนางรำ แล้วก็สาวรำผู้ไทยนำเนาะค่ะ แล้วก็รำถวายชุดที่บ้านคอนเลียบกับนางนาคน้อยนี่แหละเนาะ รำถวายปู่ วอนปู่ขอหวยทีมงานของแม่ครูเนาะค่ะ เป็นงานใหญ่เนาะค่ะ อาจปู่ลาวสิเฮ็ดเฉลิมฉลองอิหยังของเพิ่นก็บ่รู้จักเนาะค่ะ อาจสิเสริมบารมีเนาะค่ะ ให้เอฟซีลูกหลานได้ แจกลอตเตอรี่ละ 500 ค่ะ 500 ใบเด้อค่ะ
อยู่ในหอบ่ปู่
ในหอค่ะ ในหอ แม่นในหอล่ะ
โอ้ เฮ็ดอยู่หอ ครับ โอ้
หอปู่ชีผ้าขาวเด้อค่ะ
ครับ หอปู่ชี
500 ใบ แจกเฉพาะวันที่ 29 เท่านั้นเนาะค่ะ
วันที่ 29 สาธุ สาธุ
บัดนี้ผู้ใดอยากร่วมนำเนาะค่ะ แล้วก็เจ๊แตงโมกับยิ้มก็ว่าสิ
คนละ 50 ใบครับ
สิร่วมนำ 50 ใบ เอกก็ 50 วันก็ 50 แล้วก็ยิ้มเนาะค่ะ
ยิ้มก็ได้แต่งจานแล้วครับนี่ รอแล้ว
เพิ่นแต่งจาน
โอ้ เอาแล้วบ่ เอาจานมาเพิ่น
ค่ะ เพิ่นโชคดีเนาะค่ะเพิ่นโชคเพิ่นหมานว่าคั่นปู่เพิ่นเอาว่าท้ายว่าซั่นว่า
ครับผม
เพิ่นก็นั่นนี่ล่ะ ก็เลยเป็นการเสริมบารมีของปู่เฮานำ แล้วก็เสริมบุญเฮานำเนาะ
ค่ะ
ร่วมสร้างร่วมแปลง ผู้ใดอยากมีส่วนร่วมก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาคุยกันได้ จั่งโทรหาเอกกับวันได้เนาะค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าทั้งกองยาวเนาะค่ะ กองยาวบัดนี้ก็แม่ครูได้เว้าไว้แล้วเนาะค่ะ อยากให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนได้ ก็เลยเว้าปู่ไว้ บนเพิ่นไว้จั่งซี้นะคะ ก็ได้ ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็มี แต่ว่างวดสิมาย้านได้ทั่วอยู่ เพราะว่าเพิ่นสิระบุให้แม่ครูเอา 500 ใบ แต่ว่าจักสิเป็นเลขตัวใดแด่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยถวายปัจจุปัจจัยมา คือยิ้มก็ออก 50 ใบ เป็นเงิน 5,000 เนาะ แล้วก็แตงโม 5,000 เนาะค่ะ แล้วก็เอก แล้วก็วันเนาะค่ะ เป็น 200 ใบเนาะค่ะ ได้ 200 ใบ แล้วเหลือ 300 เนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งกองยาว แม่ครูก็สิติดต่อเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ กองยาวก็มีนางรำพร้อม สิจัดให้ปู่งามๆ แล้วก็พร้อมกับแห่ต้นเงินเด้อค่ะ ผู้ใดอยากร่วมแห่ต้นเงิน ผู้ใดโชค ผู้ใดหมาน ผู้ใดขอพรจากปู่ได้อยากร่วมเนาะค่ะ เพราะว่าร่วมสร้างแดนนรกเนาะค่ะ แม่ครูก็สิรวบรวมต้นเงินนะคะ รวบรวมปัจจุปัจจัย ร่วมสร้างไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เป็นข่าวดีเนาะค่ะ เป็นข่าวดี อาจสิแตกเนาะค่ะ งวดนี้อาจสิได้รางวัลใหญ่แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
รางวัลที่หนึ่ง
อาจสิได้รางวัลใหญ่บ่แน่ เพราะว่า 500 ใบต้องมีคนได้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ แจกค่ะ มื้อนั้นแจก แล้วก็มีโรงทานปลาทูนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิเสนอแบบว่าโรงทานสิเอาหยังแด่ ให้วันจองให้ก็ได้เนาะค่ะ สิเป็นน้ำแม่นบ่วัน
ค่ะ
เป็นน้ำขวดจั่งซี้ น้ำแบบว่าน้ำหวาน เป็นนมเย็นจั่งซี้นะคะ กาแฟเนาะค่ะ ผู้ใดมาได้กินอิ่มกินเต็มเนาะค่ะ และขนมจีนเฮาก็เฮ็ดให้ไว้ให้รับแขกรับคนเนาะ เทิงนางรำเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนนะคะ ค่ะ จั่งใดก็ผู้ใดอยากมาร่วม จั่งแจ้งเข้ามาเด้อค่ะ คือวันที่ 29 ค่ะ 29 พฤษภาคม ค่ะ พฤษภาเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ 500 ใบ
500 ใบ วันที่ 29 เนาะครับเนาะ
ค่ะ 29 แต่ว่าปลาทูนี่ก็สิได้เอามาแจกคือกันเนาะค่ะปลาทูมาก็สิได้ผู้ละเข่งเนาะค่ะ
ครับ <laughs>
ได้ผู้ละเข่งละเข่ง ปลาทูแซ่บของแม่ปัดเนาะค่ะ
ครับ
เออ แม่ปัดกลับแล้วแม่นบ่
ครับ
ได้ผู้ละเข่งอีหลีเนาะค่ะ
เออ ได้ผู้ละเข่งค่ะ วันทูได้ผู้ละเข่ง <laughs> เขียนชื่อเจ้าของบ่ถืกได้แตงโมก็ได้
ครับ เอฟซีท่านใดเพิ่นจะเฮ็ดโรงทาน ร่วมกับแม่ครู ก็ขอเชิญเลยนะครับเด้อ ก็ติดต่อมาได้
ค่ะ ติดต่อมาได้ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวสิจัดให้ แบบว่าแม่ครูเฮ็ดโรงทานให้ผู้ข้าได้เขียนชื่อไว้ก็ได้
ครับผม
เฮาเฮ็ดเป็นแถว แบบว่าโรงทานผู้ใดอยากกินหยังก็ไปหยิบไปจับเอา เฮ็ดโรงทานนี้เด้อแม่ครู จั่งซั้นจั่งซี้ สิเอาเป็นแบบว่าข้าวต้มขนมหรืออาหารการกิน หรือว่าสิเป็นน้ำจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าลูกชิ้นเนาะค่ะ ลูกชิ้นก็สิมีผู้เขาอันนี่ล่ะ แม่ค้าเนี่ย สมมุติว่าเฮาเหมาเพิ่นแม่นบ่ ให้เพิ่นมาทอดมาหยัง แล้วก็แจกคนที่มาเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นข้าวต้มขนมนี่แหละค่ะ จั่งพินิจพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่งจะบอกมื้อนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดตามคำสั่งปู่เนาะ
ครับ
เพิ่นอาจสิเสริมบุญบารมีให้ลูกให้หลานโชคใหญ่บ่ แม่ครูว่าคือสิจัดหลายแท้
คิดว่าเอฟซีนอนบ่หลับแล้วบัดนี้ นานฮอดวันที่ 29 ครับผม
คนละหนึ่งใบ หนึ่งใบ
ครับ เนาะ คนละหนึ่งใบครับ
คงสิครบเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ให้ได้ทุกคนนะคะเด้อ ค่ะ วันที่ 29 บอกบุญมาเนาะค่ะ
ผู้ใดสิมาก็มารีบนอนรีสอร์ทแต่วันที่ 28
ครับ ครับผม
เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ครับผม มาแต่เช้านะคะ แม่ครูสิแจกแต่เช้าเลยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม
มาแต่เช้าแล้วเนี่ย เราเรียนเร็ว
มาแต่เช้าแต่ว่าบ่ทันตื่นมาที่นั่งหอ ค่ะ ซอยกันเนาะค่ะ ซอยกัน ครับผม เป็นผลหมากรากไม้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทาน แต่งวดก่อนเพิ่นเฮ็ดโรงทานบักนาวเนาะมีมะนาว
ครับ
มีมะม่วง เจ๊นกก็สิได้ยินตัวนกเนาะ
ครับ โอ้ เจ๊นกบักม่วง
เพิ่นสิบ่แจกบักม่วงอยู่ว่ามื้อนั้นนะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดหลายก็ได้ มันบ่มีหม่องจอด เฮาก็เฮ็ดไปทางนั้นก็ได้เนาะ
ครับผม
ได้อยู่ดอกค่ะ ปานคนสิหลายว่าติ คน 50 หนึ่ง
ครับ
แต่นางรำก็พอแฮงแล้วแม่นบ่ ค่ะ นั่นล่ะ
ได้ยินข่าวทั้งไอ้ยิ้ม ได้ยินข่าวว่าแม่ครูได้รางวัลที่ 1 มาติครับ มันเขียวๆ
โอ้
ครับผม
นี่ล่ะ ได้ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
มาแล้วนะครับ
สงสัยนะคะ ครับ แม่ครูสงสัยมาโดนแล้วค่ะ เพราะว่า
ครับผม
จังได๋อันอุปโลกน์ได้ก็ได้วันที่ 19 เนาะค่ะ
โอ้ ได้วันที่ 19
6161 ได้วันที่ 19 เนาะค่ะ ได้มาเพิ่งได้มาสดๆ
ครับผม
หมาดๆ เพิ่งได้มานะคะ บ่ทันติดรถอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นทะเบียนรถของคันเก่าของแม่ครู
คันเก่า คันค้ำคันคูณค่ะบ่ขายค่ะ
ครับผม
เก่ารถฟอร์ดรุ่นเก่าของแม่ครูนั่นแหละ
ครับผม
เพื่อนคู่ชีพเนาะ
ครับผม เพื่อนคู่ชีพเนาะครับเนาะ ครับผม
นั่นล่ะ ทุกข์ยากลำบากมานำกันเนาะค่ะแม่ครูก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เลยได้ป้ายประมูลมาใหม่กับ 61 แล้วก็ 61 ในวันที่ 19 อย่าลืมนะคะเด้อ
ครับ
บ่แน่เนาะค่ะ
ปู่ก็ให้ไปหยิบมื้อวานนี่
ไปหยิบมื้อวานนี่ก็ให้ไปหยิบ 1661 กับ 90 นะคะเด้อ
ครับ
ค่ะ มื้อวานก็ออกอาหารแลงอย่างดีเนาะค่ะ ครับ ออกทั้ง 90 ออกทั้ง 61 ค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับ